อืมเอ
เอ๊ะ
นี่
เดี๋ยวสร้างจากตรงนี้เลยไหม
เออใช่
โอเคนะ อืมเนี่ยโอเคนะนี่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 เนี่ยอึ๊บชึบก็ปากนี่หัวข้างบนไทยแลนด์เป็นไง
อืมอ๋ออืมตรงปากไม่เหมือนเลยอ่ะ
ไม่เหมือนตรงปากเหรอ
ตรงปาก
งั้นก็โทษสิงั้นอันนี้บักดีนะ
ไม่เลย
งั้นเอาอะไรดีอ่ะเอออันเนี้ย
ไม่อะปากเป็นรูอะ
เป็นรูเหรอเนี่ยเออเออ
เออเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะนี่เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เย้
งั้นฉันจะจัดการฮะดูก่อนนะขอดูก่อน
เออ
นี่นี่
งั้น
เฮ้ย
นี่นี่นี่ย่าย่าย่านี่นี่เย่เอ๊ะเอ๊ะมีเสียงพอบล็อกนี้เหรอนี่เนี่ยเฮ้ยงั้นอันนี้มาวางเฮ้ยมาเป็นทรายอ่ะเสียงใสๆเต็กเต็กเย่
เฮ้ยนี่นี่นี่อ่ะก่อนนะเฮ้ยเปลี่ยนคีย์ได้ด้วยเอ้ยเปลี่ยนคีย์นี่หน่อยฮะดื้อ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 แน่แน่ลูกแมวเมียวตกบ้านตายเย่นี่มันต้องอย่างนี้นี่นี่แน่แน่นี่นี่ลูกแมวเมียลูกแมวเมียลูกแมวเมีย
อืม
ใช้ได้นี่นี่งั้นต้องทำอย่างนี้เสียงแป๊กใช่ไหมนี่ก็อันนี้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 นี่ก็วางวงจรอย่างนี้นึกก็ขอปรับนิดหน่อยนี่นะแล้วก็จุ๊บจุ๊บเพราะว่าทำวงจรให้มันกลับมาที่เดิมนี่เออ
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะอุ้ยเย้
นี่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 ทุ่มนี่
อันนี้
ทางนี้
ตึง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 
เย้
เย้
เก่งดีนี่
เขียวเหรอเขียวเหรอ
อืมเออฉันขอลองหน่อยได้ไหม
ได้สีลองเลย
โอเคนะ
เออ
อืมอ่างั้นอืม
นี่
ดูเขาสิ
ดูดิ
ไปเย้
ว้าวเก่งมากเลย
ยังไงเนี่ย
เยี่ยมมากเลย
นี่ลงลงลงนี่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 ทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ตึกตะตะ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 
ได้ได้ได้โอเคนะ
โอเคชั้นล่างชั้นสองนะโอเคนี่ไงตึกตึกตึกล็อกตึก
โอเคได้
อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่นี่โอเคอันนี้แค่เยี่ยมนี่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 กองไปเลยเป็นกองตึกตึก
นี่ นี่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 จึ๊บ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 
อ่าโอเคเดี๋ยวแป๊บนะ
นี่ยาทุกนี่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 อันนี้มานี่นะดูฉันทำนะ
เออ
นี่นี่
ให้
ทำยังไงอ่ะ ไม่ไม่นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
อะไรเนี่ยไงเอ้ยนี่
ฉันลองไปนะ
ไง
สิ
เฮ้ยเฮ้ยทำได้ด้วยเออ
เย้ นี่ทำอย่างนี้นะนกสามตัวพร้อมกันเลยนะเนี่ยโอเคไหมนกนกสามตัวพร้อมกัน นะ
ไอ้จำหน่อยสิเอ้ยเอ้ย
เย้
ฉันทำได้นะเฮ้ยฉันทำได้ด้วยอุ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยฉันเก่งจังเลยอ่ะเออ
เนี่ยฉันก็สร้างที่ของฉันนี่แหละนะ
โอ้ย
โอ้ใครมันมาทำเครื่องดนตรีหน้าบ้านมันเนี่ยห้อย อ้าย เออ ห้อย คนเขาจะหลับจะนอนกันให้ไกลเลย นี่แน่ กัน นอน เสียนี่แหละ
เอ๊ะ
นี่แหละ
คือความสบายของฉัน
เสียงไม่มี
เลยทำอะไรเนี่ย
ปิดเสียงเหรอ
มันไม่มีเพลงอะเสียงไม่มี
เสียงเหรอ เอาฟ้าไปเปิดแสงสิเปิดเสียงนะ
เปิดเสียงสิ นี้ นะ นี่ เออ แบบ แบบร้อยเลย นี่เนี่ย เออเออผมไม่ตื่นก่อนนะ
ฮะ ฮะโอเคนะอยู่ก่อน อยู่ โอเคนะหนึ่งสองสามไป
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ของเด็กยังไพเราะของฉันเป็นสาย